MissionToTheMoon Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบ แนบสนิทผิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ user generated content นะครับ จริงๆ เราเคยคุยกันในประเด็นนี้มาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนี้ที่ผมมา อัดเนี่ยจริงๆก็มีส่วนหนึ่งแหละมาจากว่ามันเป็น report ฉบับใหม่ที่ทาง SCB EIC เขาเพิ่งออกมานะครับ แล้วก็มีส่วนจากความร้อนแรงของ Clubhouse โซเชียลมีเดียใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะคุย Clubhouse ให้ฟังอีกสักตอนหนึ่งแล้วกันนะฮะ แต่ว่าวันนี้ขอคุยเรื่อง user generated content นะครับ ว่าไอ้โมเดลนี้เนี่ยมันทำไมมันถึง work มากในยุคนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำแบบนี้บ้าง อาจจะเป็นในสเกลที่เล็กหน่อยเนี่ยนะครับ มันมีแนวโน้มที่ จะทำได้ไหมนะครับทำได้ไหมนี่ตอบก่อนเลยว่าทำได้ เพราะว่าอย่างในเมืองไทยเนี่ยเราก็มีแพลตฟอร์มที่เอาไว้เขียนนิยายนะนี่ถือว่าเป็น user generated content เลยชัดเจนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จอยลดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเราก็ดังๆทั้งนั้นนะฮะแล้วก็มีคนติดตามแบบโหมโหฬารนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เขียนหรือผู้ทำคอนเทนต์เนี่ยอย่างจริงจังนะครับ ถ้าเป็นฝั่งของ คอนเทนต์ในแนว business เนี่ยก็จะมี Blockdit นะครับของลงทุนแมนก็เป็นอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงโซเชียลมีเดียใหญ่ๆเนี่ยจริงๆก็เป็น user generated content แทบทั้งสิ้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ YouTube Facebook Instagram Twitter และ TikTok นะครับ เอาผมลืมบอกไปนะครับบทความนี้เขียนโดย SCB EIC นะครับเมื่อผู้ใช้กลายเป็นผู้สร้างจากโมเดล User Generated Content นะครับเขียนโดยคุณพุทธิตาแย้มจินดานะครับ โอเค ทีนี้ คำว่า user generated content เนี่ยนะครับจริงๆนิยามมันก็คือว่าคนที่เข้าไปใช้เนี่ยเป็นคนที่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมานั่นหมายความว่าตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไร แค่มีหน้าที่เตรียมตัวเตรียมพื้นที่นะครับให้คนเข้ามาสร้างคอนเทนต์ นะฮะโดยแพลตฟอร์มจะทำหน้าที่ในการให้พื้นที่สำหรับอัปโหลดคอนเทนต์นะครับบริหารจัดการให้มันโหลดได้เอามาใช้งานได้ดูได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ติดขัดอะไรนะฮะแล้วก็ ทำให้การสร้างคอนเทนต์เนี่ยมันง่ายที่สุดนะฮะ คือถ้าแพลตฟอร์มไหนสร้างคอนเทนต์ยากๆ เช่นแบบโอ้กว่าจะอัปโหลดทีเนี่ย ต้องแบบ ทำนู่นทำนี่อะไรวุ่นวายไปหมดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ไม่ค่อยเป็นที่ต้องการสักเท่าไหร่นะครับหลายแพลตฟอร์มเองก็มีการให้ค่าตอบแทน กับคอนเทนต์ที่ถูกผลิตขึ้นหากว่าเป็นที่นิยมยกตัวอย่างที่คุ้นเคยที่สุดก็น่าจะเป็นรายได้ของโฆษณาจาก YouTube นะครับที่บรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ส่วนแบ่งโฆษณามานะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจว่า Blockdit ก็มีโมเดลคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในแรงจูงใจแล้วกันนะอาจจะไม่ใช่แรงจูงใจทั้งหมดนะครับเป็นหนึ่งในแรงจูงใจแล้วกันที่ ให้ผู้ใช้บริการเนี่ยอยากสร้างคอนเทนต์ให้ดึงดูดความสนใจของคนได้อยู่เสมอนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยรายได้จากแพลตฟอร์มเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละจะว่าไปน่าจะเป็นส่วนที่ไม่ได้ใหญ่มากเมื่อเทียบกับรายได้ที่มาจากสปอนเซอร์นะครับซึ่งอันนั้นเยอะกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้บริการรายอื่นที่ เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็อยากจะใช้บริการต่อเพราะมันมีรายได้ใช่ไหมแล้วก็ดึงดูดผู้ใช้หน้าใหม่เข้ามาลองใช้แพลตฟอร์มเข้ามาดูคอนเทนต์คอนเทนต์ยิ่งน่าสนใจคนก็อยากเข้ามาดูเยอะนะครับแล้วมันก็จะทำให้ทำรายได้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็วนไปวนมาแบบนี้นะฮะ ซึ่งไอ้จำนวนของคอนเทนต์จำนวนของผู้ใช้แพลตฟอร์มเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ของธุรกิจแพลตฟอร์มนะฮะธุรกิจโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเราต้องการให้คนเข้ามาเยอะแล้วก็มี engagement กับแพลตฟอร์มอยู่อย่างสม่ำเสมอคำว่าเยอะเนี่ยไม่ใช่แค่ปริมาณอย่างเดียวแต่รวมถึงเวลาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น YouTube เนี่ยนะฮะ YouTube เอง จะถามว่าเขามีวิดีโอที่เขาสร้างยังไงก็มีเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำนะไม่ใช่อาชีพเขาเขาไม่ได้มีอาชีพสร้างวิดีโอนะครับอาชีพของ YouTube ก็คือเป็นคนให้บริการพื้นที่แก่ผู้ที่ต้องการจะใช้อัปโหลดวิดีโอของตัวเองนะครับสร้างระบบการค้นหานะครับระบบการค้นหาต้องดี จัดสรรวิดีโอให้ตรงตามความสนใจของผู้ใช้แต่ละคนนะครับเราจะสังเกตว่าคุณกดดูคลิปใน YouTube ไปสักอันหนึ่งเนี่ยสมมติคุณดูคลิปรีวิวหนังนะฮะ คุณก็จะเจอคลิปรีวิวหนังเต็มเลยหลังจากนั้นนะครับ YouTube จะ suggest นะฮะจะ suggest มาให้ว่าคลิปนี้น่าดูน่าอะไรเงี้ย YouTube จะคอยสร้างแรงจูงใจให้ผู้ใช้ที่เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยนะครับอัปโหลดวิดีโอให้คนอื่นอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นก็คือ ถ้าเกิดว่าวิดีโอของคุณได้รับความนิยมนะครับ คุณก็จะ มีรายได้นะครับมาจาก คอนเทนต์ที่คุณทำนะฮะ ซึ่ง เราถามว่ารายได้จาก YouTube มาจากไหนก็รายได้ก็คือที่ YouTube ขายโฆษณาให้กับแบรนด์ต่างๆนั่นเองนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ เราเป็นที่ทราบกันดีว่ารายได้จาก YouTube เนี่ยเอาแค่คนไทยคนที่ได้เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ได้เฉพาะส่วนแบ่งโฆษณานะไม่นับสปอนเซอร์ที่เขาได้ต่างหากเนี่ยนะครับเฉพาะส่วนแบ่งโฆษณาเนี่ยก็ได้เดือนหนึ่งเป็นหลายแสนเหรียญก็มีนะครับ คนไทยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ อะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังมาก มันเป็นธุรกิจจริงจังมากนะครับ นอกจากการสร้าง ธุรกิจรูปแบบใหม่อย่างธุรกิจขายให้บริการแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยนะฮะโมเดลธุรกิจแบบ user-generated content เนี่ยนะครับ มันก็ยัง ก่อให้เกิดรายได้ให้กับผู้ใช้บริการด้วย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ยอยากจะกลับมาใช้อีกนะครับ เพิ่มการใช้งานเข้าไปอีกนะครับ สร้าง engagement ให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ โดยมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2-3เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ อันที่หนึ่งคือการสร้างรายได้จากการเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์นะอันนี้คนที่เข้าไปใช้เนี่ย ตรงไปตรงมานะยูทูบเบอร์ต่างๆนานาก็เป็นการสร้างรายได้จากคนที่เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์นะครับจากเดิมที่ทำเพื่อแสดงผลงานและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองนั่นคือตอนแรกนะฮะ แรกๆเริ่มเนี่ย YouTube ก็เป็นที่ปล่อยของเอาว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่ามีการจ่ายเงินให้กับคอนเทนต์ที่รับความนิยมแล้วเนี่ยนะครับ ก็สร้างรายรับให้กับตัวเองเป็นกอบเป็นกำด้วยนะครับแล้วถ้าหากว่าสามารถสร้างคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะ ก็อาจจะหันไปทำเป็นอาชีพได้เต็มตัวอีกด้วยนะครับอย่างเช่นเพจ low cost cosplay เนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่เพจที่ดังเฉพาะในเมืองไทยแต่อันนี้เป็นระดับโลกนะฮะ อย่างนี้อยู่บน Facebook นะครับอันนี้เขาเอาของต่างๆมาใครที่ไม่เคยเข้าไปดูก็ ผมว่าเข้าไปดูเองเนี่ยดีสุดนะครับก็คือเอาเป็น คอสเพลย์โดยใช้งบประมาณน้อยที่สุดนะครับความคิดสร้างสรรค์ บนเพจนี้นี่ต้องบอกว่าสูงมากคือบางทีเรานึกไม่ออกจริงว่าโอ้โหคิดได้ไงนะครับดูทุกครั้งก็จะคิดว่าโอ้โหนี่เขาคิดคอนเซปต์มาได้ยังไงนะครับ พอมันถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะครับก็มีรายได้นะฮะจากการที่ เป็น creator เป็นรายได้จากการรับงานโฆษณาต่างๆนะเข้ามาเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นใน YouTube เองเนี่ยก็มีอย่างคุณเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยก็เป็นน่าจะมีคนติดตามกันเยอะเนี่ยเขาก็ได้รับส่วนแบ่งจากโฆษณาด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับ ข้อที่2คือว่าการใช้ในการส่งเสริมอาชีพที่มีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นช่วยเพิ่มช่องทางการหารายได้กับตัวเองนะครับเนื่องจากแพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ยเปิดกว้างให้สร้างคอนเทนต์แบบใดก็ได้นะครับจึงสามารถประยุกต์ใช้พื้นที่บนแพลตฟอร์มที่มีคนใช้อยู่จำนวนมาก ในการเข้าถึงในการสร้าง engagement ในวงกว้างให้กับ อาชีพของตัวเองส่งเสริมอาชีพของตัวเองได้นะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการเกิดขึ้นของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขายผ่านไลฟ์อย่าง Facebook หรือ Instagram นะฮะประเทศไทยนี่เป็น social commerce ที่แบบทำกันจริงจังมากนะครับฝรั่งยังต้องยกไปเป็น case study เลยนะครับ ในการไลฟ์ของคนเนี่ยนะฮะ เราสามารถใส่ลูกเล่นเทคนิคนะครับสร้างความบันเทิงนะครับ แล้วก็โอ้มีเทคนิคพราวๆสารพัดมากจริงๆคนที่อาจจะไลฟ์เก่งกว่าคนไทยคือคนจีนนะครับโหคนจีนนี่สุดๆไปเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยถ้าเรานึกถึงคนที่ไลฟ์เก่งๆที่ขายของได้เป็นกอบเป็นกำก็จะมีคุณพิมรี่พายนะครับแล้วคุณบังฮาซันอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นลูกค้าอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะก็วิธีการไลฟ์ก็คงไม่ต้องอธิบายนะไปดูน่าจะเห็นกันอยู่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้วนะครับคุณ บังฮาซาวเนี่ยปี 2019 นี่สร้างรายได้ไป200 ล้านนะครับจริงจริงจังมากนะฮะคือแบบว่าเป็นธุรกิจจริงจังไปเลยนะครับแล้วก็การไลฟ์เนี่ยก็กลายเป็น หลายคนเชื่อว่าจะเป็นอนาคตของการขายของเลยแหละนะฮะจะแบบมันจะไม่ใช่แค่ร้านที่มันอยู่นิ่งๆแบบคนเข้าไปกดเลือกแก๊กแก๊กแก๊กแบบนั้นอีกแล้วนะครับก็จะเป็นการไลฟ์ที่เชื่อว่าโอ้โหอีกหน่อยนี้จะเป็นเรื่องเป็นราวที่เอาไว้ใช้ในการขายของอย่างจริงจังมากปัจจุบันนี้Marketplace ต่างๆก็มีที่ให้ไลฟ์แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ทุกคนรู้แหละว่าไอ้นี่มันมาแน่นะครับ อันที่3เนี่ยนะครับก็คือเป็นการเกิดขึ้นของอาชีพรูปแบบใหม่ๆนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าไม่มีพวกนี้เนี่ยนะครับบางอาชีพเนี่ย อาจจะไม่สามารถเป็นอาชีพจริงจังได้อย่างเช่นเกมสตรีมเมอร์ นะครับเกมสตรีมเมอร์เนี่ยโอ้โห รายได้ก็มโหฬารนะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า สตรีมเมอร์นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ทำคอนเทนต์รายได้เยอะที่สุด นะครับซึ่งก็มีมันสามารถทำได้หลายแบบนะครับแบ่งส่วนแบ่ง โฆษณาก็ได้นะฮะบางทีเขามีจ่ายเงิน subscribe ช่องนะครับเพื่อได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าผู้ชมทั่วไป นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยมีการไป co กับแบรนด์ต่างๆ เพื่อสร้างคอนเทนต์ที่เจ๋งๆก็เป็นรายได้อีกอันหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันธุรกิจอื่นๆ นอกเหนือจากธุรกิจให้บริการแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถนำรูปแบบของ user generated content อันนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจ คือ user generated content เวลาเราพูดถึงเนี่ยเรามักนึกถึงธุรกิจที่เป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีธุรกิจอื่นนะครับที่สามารถนำมาประยุกต์ได้นะครับ เช่น Lego นะฮะ Lego ได้สร้างแพลตฟอร์มชื่อว่า Lego Ideas นะครับบนเว็บไซต์ ให้ลูกค้าได้มาออกแบบผลิตภัณฑ์ Lego ตามไอเดีย ที่ตัวเองคิดว่าอยากจะทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Lego เขามีรถใช่ไหมที่เป็นรถยนต์ต่างๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากได้รถของคุณเองนะฮะคุณก็มาออกแบบ ดีไซน์รถของคุณบนเว็บไซต์ได้นะครับ แล้วก็ให้คนอื่นมาร่วมโหวตนะครับ ถ้ามีคนโหวตมากกว่า 10,000 คนนะครับ เลโก้จะผลิตสินค้านั้นออกมาจำหน่าย และแบ่งเปอร์เซ็นต์ยอดขายให้กับผู้ออกแบบอีกด้วยนี่คือเป็นแบบ user generated content แบบออฟไลน์ที่เจ๋งมากๆ เพราะว่า มันสร้าง engagement กับผู้บริโภคสูงมากนะครับ คืออันนี้คือต้องบอกว่าคนที่ต่อเลโก้ ค่อนข้างจะเป็นมีความเป็นแฟนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบเล่นเลโก้โดยเฉพาะผู้ใหญ่ชอบเล่นเลโก้เนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับก็จะติดตามแล้วก็แบบเหมือนแบบ มี engagement สูงแล้ว แล้วยิ่งเขาทำแบบนี้ก็ยิ่งให้ทำให้เราเนี่ยอยากจะมี engagement มากขึ้นไปอีกนะครับ เราก็ยังสามารถผลิตสินค้าที่ตอบสนองความต้องการผู้บริโภคได้อีกค่อนข้างแน่นอนคือมันมีการโหวตมาแล้วว่าชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างแน่นอนว่า มันสามารถขายได้แน่ๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยธุรกิจยังสามารถสร้างสินค้าให้เป็นแพลตฟอร์ม และให้ผู้บริโภคสร้างคอนเทนต์เพิ่มเติมเองก็ได้นะครับ ซึ่ง มันก็จะมีเกมนะเกมที่แบบ ไม่มีตัวเกม แต่ว่าสร้างแพลตฟอร์มที่มีเครื่องมือต่างๆแก่ผู้เล่นเกมสามารถสร้างเกมและไอเทมได้นะครับนะแล้วก็สามารถเปิดขายเกมและไอเทมเหล่านี้ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับในวงการเกมก็มีแบบนี้เหมือนกันเช่นจอยของ PlayStation ผมจำไม่ผิดนะฮะก็มีการดีไซน์ออกแบบคุณไปซื้อได้อะไรเงี้ยให้คนอื่นซื้อได้นะฮะ อีกทั้งธุรกิจยังสามารถนำกลยุทธ์ user generated content มาใช้ในการทำแคมเปญการตลาดได้ด้วยนะครับเมื่อพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปเป็นทั้งผู้ใช้และผู้สร้างคอนเทนต์นะครับจากการเข้ามาของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ นักโฆษณาเนี่ยจึงต้องศึกษาเรื่องนี้ต้องศึกษาเรื่อง user generated content นะฮะ โดยการสร้างคอนเทนต์และฟีเจอร์ลูกเล่นที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและให้ผู้บริโภคไปต่อยอดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำ challenge campaign นะครับงดใช้ถุงพลาสติกนะครับของ 7-Eleven บน TikTok นะครับที่ชวนให้ผู้ใช้เนี่ยทำวิดีโอเสนอไอเดียนะครับในการนำของต่างๆมาใช้แทนถุงพลาสติกในการเดินออกจากร้านนะครับ ซึ่งเหล่าผู้ใช้อันนี้คนไทยชอบมากครับคอนเทนต์ประเภทนี้เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นสายครีเอทีฟอยู่แล้วเนี่ยนะ เราผู้ใช้ก็ให้ไอเดียแปลกเช่นหม้อไหหรือกะละมังอะไรเงี้ยนะครับบางอันก็ตลกมากจนเป็นที่นิยมนะครับก็สร้างยอดวิวได้ประมาณ 95 ล้านวิว ก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ใช้ พื้นฐานของ user generated content ได้อย่างชาญฉลาดทีเดียวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโมเดลธุรกิจแบบ user generated content นั้นไม่เพียงแต่สร้างธุรกิจใหม่ อย่างธุรกิจแพลตฟอร์มที่เราคุ้นๆกัน แต่ยังเปิดโอกาสให้สร้างรายได้กับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ และโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวธุรกิจอื่นๆ อย่างไรก็ดีความท้าทายของผู้ผลิตหรือเจ้าของคอนเทนต์จากโมเดลที่เรียกว่าเป็น user generated content คือ จะทำอย่างไรให้สามารถดึงดูดความสนใจของคนจำนวนมากที่อยู่บนแพลตฟอร์มนั้นได้นะครับ เนื่องจากคอนเทนต์สามารถสร้างขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับ จะมีการแข่งขันกันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นโจทย์สำคัญนะครับ ก็ต้องไปขบกันว่าในกลุ่ม target group ของเราเนี่ย เขาต้องการอะไรนะฮะความแปลกใหม่หรือว่า ความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช่ไหมที่เป็นคำตอบเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องไปทดลองดู สิ่งน่าสนใจนี่ก็คือคำว่าทดลองด้วยนะ ผมขอเสริมนิดนึงก็คือว่า ยุคนี้มันเป็นยุคที่เราสามารถทดลองได้ โดยที่ไม่ได้มีต้นทุนมากนักนะครับว่าคอนเทนต์ประเภทไหนเนี่ยที่เป็นที่นิยมของ ผู้ชมผู้ฟังนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับ เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Essential Series